สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคุกกี้รสพริกนะครับ ซึ่งเป็นตัว damage ตำแหน่งแรกนะครับ artifact ที่แนะนำนะครับ ก็จะใส่เป็นอันนี้เป็นอันแรกนะครับ ก็คือเริ่มแผนการเป็นของตัวคุกกี้รสซอสพริกเองนะครับ ความสามารถปกตินะครับ ก็คือ ที่มันติดตัวมาอยู่แล้วก็คือเพิ่มพลังโจมตี 35% อันนี้ก็จะมีอยู่ทุก artifact ที่เป็นระดับ epic นะครับ ทุก artifact ที่เป็น artifact โจมตีนะ ความสามารถเฉพาะของ คุกกี้รสซอสพริกที่เป็น artifact นะครับ เมื่อ HP ของคุกกี้ที่ติดตั้งเหลือมากกว่า 75% ของ HP สูงสุดจะเพิ่มความเสียหายของการโจมตี critical 40% หาก HP เหลือน้อยกว่า 75% จะเพิ่มความเสียหายในการโจมตี critical 80% ก็คือ รสพริกเนี่ยครับ หลักๆแล้ว combo ของเขาก็คือการกด ulti ลดเลือดตัวเองนะ แต่ลดเลือดตัวเองแล้วก็แลกมาได้ด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะกดดู skill ให้ดูนะ ก็ทุกคนก็มันจะมีปุ่มนี้นะครับ ดูรายละเอียดจะบอกว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่ ถ้าเราปิดมันจะไม่มีนะ อ่ะมาเริ่มกันที่ ulti กันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดขายของคุกกี้รสซอสพริกนะครับ ก็ Spice Up นะครับ ใช้ HP ของตัวเองเพื่อเข้าสู่สถานะแข็งแกร่ง เมื่อตัวเองอยู่ในสถานะแข็งแกร่ง ความเสียหาย critical และความเสียหายของธาตุไฟของคุกกี้รสซอสพริกจะเพิ่มขึ้น ก็คือมีแค่ความเสียหาย critical นะครับ ไม่มีอัตรา critical ที่เพิ่มขึ้น เท่ากับว่าเราต้องไปหาอัตรา critical เองนะครับ ซึ่งตัวละคร base ของตัวละครของคุกกี้รสซอสพริกแล้ว จะมีอัตรา critical ที่สูงกว่าตัวละครปกตินะครับ เวลาอัพไป ก็นอกจากนั้นจะได้รับซอสพริกทุกครั้งที่ใช้ Chilli Slash โจมตีโดนศัตรูทั้ง 8 ครั้งนะครับ Chilli Slash ก็คือการโจมตีปกติพื้นฐานนะครับ แกว่งดาบแล้วโจมตีสูงสุด 4 ครั้ง พอ 4 ครั้งปุ๊บ มันก็จะโจมตีแบบถี่ๆนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ และหลังจาก สถานะแข็งแกร่งสิ้นสุดลงก็จะฟื้นฟู HP ของตัวเองตามจำนวนทับซ้อนของ Chilli Slash นะครับ ก็คือพอเพื่อนๆลดเลือดไปแล้วอะครับ ถ้าเพื่อนๆได้โจมตีศัตรูทำให้ ตีปกติออกบ่อยๆนะ มันก็จะฮิวเลือดกลับมาเต็มได้นะครับ ด้วยความที่มันลดเลือดประมาณ 30% ของ HP สูงสุดนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมทำบ่อยนะ ก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆเลือดเหลือประมาณต่ำกว่า1,000อ่ะ มันลด 30%ก็แค่ลดประมาณ300นะครับ แต่ว่าพอตี Chilli Slash ไปเรื่อยๆครับจะอยู่เลือดก็ขึ้นมา 2-3 พันได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการเพิ่มเลือดที่ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้จะบอกว่าเพิ่มความเสียหาย critical 67% นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายของคุกกี้ธาตุไฟ 10% แล้วก็ทับซ้อนได้กี่อันนะครับ ซึ่งวิธีการนับทับซ้อนนะครับ น่าจะโจมตีปกติจนครบ 4 ครั้งนะครับ จะนับเป็น 1 อัน ถ้าครบ 5 อัน แล้วมันจะบอกว่าต่อซอสพริก 1 อันก็เท่ากับว่า 6% ของ HP สูงสุด ก็นั่นหมายความว่าเอา6คูณ5ได้ 30 นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเพื่อนๆตีธรรมดาประมาณสัก 5 stack นะครับ ก็คือตีธรรมดาทั้งหมด 30 ทีนะครับ เพื่อนๆก็จะได้HP คืนมา 30% นะครับ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Dash นะครับ skill ที่เป็น skill ของคุกกี้ซอสพริกเองก็จะเป็น dash แบบพิเศษนะครับ พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหากใช้อีกครั้งภายใน 3 วินาทีจะกลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้น ก็เหมือนกับมูลาด ROV นะครับ ถ้าใครที่เล่นมูลาดบ่อยๆ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งจะดีมากนะครับ ถ้าเอาไว้หลบแบบศัตรู เพราะว่ามันสามารถไปได้กลับ แล้วก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถพุ่งต่อเนื่องไปข้างหน้าได้ ส่วนการโจมตีสุดเผ็ดร้อนนะครับ ก็จะคุกกี้รสซอสพริกจะหายไปแล้วโจมตีศัตรูที่อยู่ในบริเวณกำหนดอย่างรวดเร็ว ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือน skill 2ของมูลาดที่หลบ skill เหมือนกันนะครับ แต่เวลากดต้องมีศัตรูหรือว่าเป้าหมายโจมตีอยู่ในระยะนะครับคุกกี้ซอสพริกถึงจะกดได้ เวลากดปุ๊บเพื่อนๆจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ ซึ่งเอาไว้กดหลบ skill บอสหรือกดหลบ skill ต่างๆได้เลย artifact ที่ใช้ก็อย่างที่ว่ากันนะครับ ด้วยความที่ซอสพริกมันเพิ่มแต่อัตรา critical damage นะครับ เราต้องไปหา artifact ที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ขอโทษที อุปกรณ์สวมใส่ที่เพิ่มอัตรา critical นะครับ ซึ่งอันนี้ผมโชคดีมากเลยครับ ที่เปิดได้ unique มานะ ก็อันนี้ก็จะที่ผมสุ่มก็จะเป็นอัตรา critical คู่เลยก็คือจะบวกไปเลย 19% ในซอสพริกผมจะมีอัตรา critical อยู่ 99.6% นะครับ ซึ่งผมว่าถ้า end game ประมาณสัก 80 แต่ว่าไปเพิ่มความเสียหาย critical น่าจะดีกว่านะครับ ก็หลักๆก็จะเพิ่มอัตรา critical เข้าไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยความเสียหาย critical ก็คือจะเลือกเพื่อนๆจะเลือกใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็น epic ขึ้นไปนะ ค่อยๆทำไปก็ได้ครับ ถ้าตีบวกนะครับ ถ้าเพื่อนๆตีบวก ผมก็แนะนำว่าถ้าสมมติเป็นตัวถ้าสมมติเป็นแบบเป็นระดับเนี่ยครับ ระดับ rare หรือว่า common นะครับ ผมแนะนำตีแค่ตีบวกแค่ 20 ก็พอละครับ มันจะไม่เปลืองเงินกับเปลืองของอัพมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอามาใช้ไว้แก้ขัด พอเพื่อนๆได้ epic นะครับ ก็แนะนำตีบวกประมาณ 40 นะครับ ก็จะดีมากเลยครับ หลักๆก็จะมีเพิ่มอัตรา critical นะครับ หาเฉพาะ skill เฉพาะ ส่วนทางเลือกพื้นฐานข้างบนก็คือมันจะ fix ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เซตหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนที่ศักยภาพนะครับ เพื่อนๆบางคนก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่สามารถเพิ่มพลังได้เท่าคนอื่น ก็คือมันจะเป็นความลับก็คือศักยภาพนะครับ เรากดอัปเกรดนะครับ ข้างล่างจะมีเขียนศักยภาพ ก็คือการรีออฟลองในตัวอุปกรณ์อีกทีหนึ่ง ศักยภาพก็คือต้องอัพในตัว Epic ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Super Epic หรือว่าเป็น Unique นะครับ ก็จะมี 2 ศักยภาพเลยครับ คือเรารีทีมันไปทั้ง2เลยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะมันไปทั้ง2เลย มันไม่สามารถเก็บอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะ หลักๆก็จะใส่คี เพิ่มความเสียหายคีครับ ไม่ก็ damage ธาตุไฟก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจริง หรือจะเป็นพลังโจมตีปกติก็ได้ครับ เพิ่มพลังโจมตีปกติเอ่ย เพิ่มเลือดก็ได้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวเราลองไปลุยในด่านให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเล่นของคุกกี้รสซอสพริกยังไง มา โอเคอัดอยู่ บางทีผมก็ลืมอัดเหมือนกัน มา ก็หลักๆก็ burst damage ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมมันตึงแล้วนะครับ แต่แนะนำส่วนมากนะครับ ก็ save เป็นตีปกติเข้าไว้นะครับ พวก skill อะไรพวกนี้ไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการลดเลือดตัวเอง แล้วด้วยความที่ raid มันกินเลือดเยอะครับ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ผมแนะนำตีปกติไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเลือดจะต่ำกว่าแบบประมาณ 1,500 ก็ได้ครับ แล้วค่อยกด ulti แล้วตีฟื้นคืนเลือด แต่ผม ก็เชี่ยวชาญระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ <laughs> อาจจะขี้โม้นิดนึงนะครับ ก็ raid ก็ตีอย่างนี้นะครับ ถ้าไฟฟ้ามากดสามารถกด skill คลิก skill 2ของรถพลิกนะครับ หลบสายฟ้าได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือตีแล้วก็เดินวนไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นบอสตัวที่2หลังจากเกมเปิดนะ เท่าที่ศึกษามาก็เนี่ยพอบอสล้มผมกด ulti แล้วก็ซัดมันเลยครับ แต่ผมแนะนำตีปกติดีกว่าครับ เพราะว่ามันฟื้นเลือดตามการตีปกติของเรานะครับ อย่างเงี้ยผมได้คืนมา 6,200 แล้วครับ อันนี้คือเป็น ตกไป อันนี้คือจะเป็น skill ล็อกเป้านะครับ ซึ่งเป็น skill ที่น่ารำคาญมากครับ ก็คือล็อกเป้าเพื่อนแล้วก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆ พยายาม หลบห่างนะครับ ถ้าเราจะทำ damage ก็คือให้ตามแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนโดนก็พยายามวิ่งหนีครับ ลากไม่ให้ไปโดนเพื่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะโวยวายกันได้ เนี่ยครับ พอบอสปล่อย skill เนี้ยให้เดินออกเดี๋ยวครับ เพราะว่าถ้าตัวไม่ถึกพอก็ น่าจะหลบกันไม่ค่อยได้ครับ เรามา step เดิมอีกแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าซอสพริกตีไปเลยครับ แล้วพอถึงปุ๊บกด skill 2หลบปุ๊บเราจะไม่โดน damage เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการเล่น อันนี้เราก็ตีวนไปเรื่อยๆนะ สามารถพุ่งได้ แต่อย่าลืมนะ ถ้าซอสพริกกดพุ่งกลับอะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพุ่งให้ดูนะ ปุ๊บพุ่งใช่ไหม ถ้าสมมติพุ่งกลับแล้วระหว่างเส้นนะครับ มันโดน damage เหมือนกัน แนะนำพุ่งไปอย่างเดียวครับ ไม่ต้องพุ่งกลับ เพราะว่าระหว่างทางถ้าสมมติเราผ่านสิ่งกีดขวางเนี้ย หรือว่าสิ่งที่ทำ damage ให้เราอะ เราจะไม่สามารถ เราจะไม่สามารถอมตะได้นะ บางคนก็เข้าใจผิดว่า อ๋อ ถ้าพุ่งกลับแล้วเราจะเป็นอมตะเปล่าครับ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ HP ผมจาก 500 ขึ้นมา 3,000 เลยนะ เพราะว่ารีเลือดจากการโจมตีปกตินะ อันนี้โดนแช่แข็งไม่ได้หลบ ส่วนอันนี้จะเป็น stage สุดท้ายของบอสนะครับ ก็คือถ้าบอสเลือดเหลือ1แล้วครับ หรือว่า เลือดหมดแล้วครับ เขาจะปล่อยอย่างนี้มาเรื่อยๆนะ ให้เราพยายามหลบ แล้วก็สำคัญที่สุดครับ คือหลบ skill น้ำแข็งให้ได้นะครับ มันจะเป็นสีฟ้าๆพุ่งมาแล้วเราจะโดนแข็งนะ เรามันจะมีช็อตสุดท้ายนะครับ ที่บอสล้ม ก็คือจะไปตีนะครับ ประมาณนี้ครับ การตีบอสตัวใหม่ก็คือรีวิวการตีบอสตัวใหม่ไปด้วยเลย อุ้ย ผมได้กางเกง critical นะ ตัวนี้ดีมาก อุ้ย คนนี้ได้super rare เลยนะครับ โคตรดี แต่ผมก็ได้epic เหมือนกันนะ ไม่เป็นไร ก็หลักๆก็วิธีการเล่น raid กับรีวิวตัวของพิกก็ประมาณนี้ครับ